บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิต
ครับ สวัสดีครับน้องๆเฟรชชี่ทุกคน พี่ชื่อพี่เนตรนะครับ เป็นตัวแทนของสโมสรนักศึกษา ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่รั้วจำปาคณะวิทยาศาสตร์ของเรานะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ การเรียนในช่วงสัปดาห์ที่2แล้วนะครับ น้องๆหลายคนก็คงจะเหนื่อยแล้วก็เริ่มท้อบ้าง ทางการเรียนแล้วก็กิจกรรมนะครับ เพราะว่ามันถาโถมเข้ามามากเลยในช่วงนี้ แต่ก็ขอให้น้องตั้งใจนะครับ แล้วก็สู้ๆกับการเรียนและกิจกรรมนะครับ พี่ขอฝากสั้นๆว่ากิจกรรมต้องพากเพียรการเรียนต้องขยันนะครับ ขอให้น้องสู้ๆนะครับ ให้รุ่นน้องในปีนี้กลายมาเป็นรุ่นพี่ในปีหน้านะครับ พี่ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ที่ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมกับสโมสรคณะวิทยาศาสตร์เป็นอย่างดี ขอขอบคุณจากใจสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ครับ
สวัสดีน้องน้องเฟชชี่ทุกคนนะครับพี่ก็เป็นตัวแทนของสตาฟวินัยนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนที่ผ่านกิจกรรม ของทางมหาวิทยาลัยและของคณะมาได้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วจำปาแห่งนี้นะครับ ก็ พี่มีเรื่องจะมาฝากน้องๆก็คือเรื่องการแต่งกายก็แต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือพี่อยากฝากให้น้องๆทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมที่ทางคณะของเราจัดขึ้นนะครับ พี่ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับ พี่ก็เป็นตัวแทนพี่ๆสันทนาการนะครับ ก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยนะครับ อุบลราชธานีแล้วก็รั้วจำปาของเราครับ
ใช่แล้วค่ะ
ก็การเรียนนะครับก็จะมีทั้งเรียนแล้วก็มีกิจกรรมนะครับ เหมือนที่เขาพูดกันว่า อะไรนะครับ กิจกรรม
เกรดเอทำให้คนมีงานทำกิจกรรมทำให้คนทำงานเป็น
เกรดเอทำ ใช่ครับ ครับผมก็ฝากน้องๆนะครับ ถ้าคนไหนที่สนใจที่จะอยากมาเป็นส่วนหนึ่งด้วยกันกับชมรมสันทนาการนะครับ
หืม ค่ะ
พี่ๆก็ขอต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ
ค่ะก็ขอต้อนรับน้องๆนะคะเพื่อที่จะมาสานต่อกิจกรรมของคณะเรานะคะ สุดท้ายพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็อยากให้น้องๆนะคะดูแลสุขภาพแล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกนาที ได้มีความหมายที่สำชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียง ไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ